ชวนมาทำเมนูของว่างง่ายๆช่วงกักตัวอยู่บ้านกันค่ะ อันดับแรกเตรียมถ้วยทาร์ตค่ะ หาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไป จากนั้นเข้าเตาอบที่ไฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาเวลา สิบ นาทีค่ะ ใส่ผักตามชอบเลยค่ะ จากนั้นตามด้วยซอสมะเขือเทศหรือซอสพริกตามชอบเลยค่ะ วันนี้จะใส่เป็นไส้กรอก ปูอัด แล้วก็เบคอนค่ะ ตามด้วยมอสซาเรลล่าชีส แล้วก็ออริกาโน่ค่ะ จากนั้นก็เอาเข้าเตาอบที่ไฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีแล้วแต่เตาอบของแต่ละบ้านเลยนะคะ ตอนนี้สุกแล้วค่ะทุกคน มาชิมกันเลยค่ะ ลองทำกันดูนะคะ เหมาะมากกับช่วงกักตัวอยู่บ้าน แล้วก็เป็นของว่างให้เด็กๆที่เรียนออนไลน์ค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ